สวัสดีครับ ผมนายสมใจสุจิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับความอนุเคราะห์ จากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมซึ่งเป็นผู้ประสานงานในการจ้างงานผู้พิการ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สอง อัตรา ซึ่งมีการจ้างงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สาม ปี ประกอบด้วยนางสาวนริศรา มาศรีผู้พิการ ออทิสติก สอง นางสาว สะอาดศรีปรี ผู้พิการทางการได้ยิน ซึ่งทั้งสองคนนี้ได้รับการจ้างงานอย่างต่อเนื่องจาก มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะครับโดย โดยจ้างผ่าน โดยเป็นผู้ประสานงานในการจ้างงานผ่านบริษัท สามบริษัทที่ผ่านมาและปัจจุบันนี้บริษัทและปัจจุบันบริษัทที่มีการจ้างงานได้แก่บริษัท Neo Factory ซึ่ง จ้างงานนางสาวสะอาดศรีปีในตำแหน่ง ผู้แม่ผู้ช่วยแม่บ้านตามมาตรา สามสิบสาม และบริษัท บริษัทโออิชิจำกัดมหาชนจ้างงานในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือ ในการจัด จัด บันทึกข้อมูลในการจัดทำเวชระเบียนสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งการได้รับโอกาสทั้งสองจากจากบริษัททั้งสองท่านนั้นทำให้ผู้พิการ มีโอกาสในการทำงานมีโอกาสในในการใช้ ประโยชน์เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วมีคุณค่าเออแล้วเห็นคุณค่าของตนเอง ทำให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งด้านสุขภาพและ ด้านจิตใจ ทำให้มีพื้นที่ในการทำงานทำให้มีการพบปะพูดคุยกับผู้คนเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากการจ้างงานทั้งสามปีโดยผ่านมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมดังกล่าวนี้ทำทำให้ผู้พิการทั้งสองท่าน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถส่งเสีย คนในครอบครัวและมีเงิน เงินรายได้บางส่วนในการจัดเก็บไว้สำหรับ เพื่อใช้ในอนาคตในกรณีที่ไม่ได้รับการจ้างงาน ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายางและผู้พิการดังกล่าวซึ่งได้รับโอกาสดังกล่าวนี้ ขอกราบขอบพระคุณ มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม บริษัทนีโอแฟคทอรี่ บริษัทโออิชิจำกัดมหาชนและบริษัท อื่นๆที่ได้รับการจ้างงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายาง หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับโอกาสที่ดีในการจ้างงาน ผู้พิการ อีกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสุดท้ายนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ขอกราบขอบคุณ บริษัทที่ให้ความอนุเคราะห์ในการจ้างงานและมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่เพิ่มโอกาสให้สำหรับคนพิการในการจ้างงานและหยิบยื่นสิ่งดีๆและโอกาสให้กับคนพิการขอกราบขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสิดารัตน์มาศรีเป็นผู้ปกครองของ นางสาวนลิศรามาศรี วันนี้ก็จะมาขอบคุณ ทาง ที่ที่ว่าผู้จ้างของนลิศราค่ะที่ให้โอกาสเด็กผู้พิการได้มีงานทำได้มีเงินใช้ ได้รู้จักงานและได้รู้จักคนหลายๆคน ก็อยากจะ มีโครงการนี้ไปเรื่อยๆอยากจะให้ช่วยเหลือเด็กผู้พิการไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนตรามาศรีค่ะ หนูทำงานอยู่นี่ค่ะ ช่วยเหลือ นั้นค่ะ ช่วยเหลือคอมทำคอม นั้นค่ะทำคอมค่ะ
สามปีที่ผ่านมาทำงานแล้วรู้สึกเป็นไงน้องเมย์
ดีใจ
ดีใจค่ะ
ที่
อยากได้ทำงานต่อไหม
ที่ได้ ทำงานกับ เก็บกวาดทำความสะอาดค่ะ
และอยากอยากได้ทำงานต่อ
อยากให้ทางบริษัทจ้างงานต่อไหมครับ
อยาก
อยากค่ะ
อ๋อ